คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการประกอบแชสซีหัวลาก10ล้อของ MAN นะครับสำหรับแชสซีชุดนี้นะผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาจากเว็บ eBay นะซึ่งข้างในกล่องเนี่ยก็จะไม่มีคู่มือมาให้นะครับผมก็เลย มาทำการแนะนำวิธีการประกอบในคลิปนี้กันนะ เริ่มแรกนะครับแชสซีของ herpa เนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตที่ตัวกล่องเขาก็จะแยกชิ้นส่วนมาให้เราหมดเลยนะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็ เราก็ต้องมาดูภาพในการประกอบนะครับภาพที่เขาอยู่ข้างบนกล่องอันนี้นะจะมีภาพมาให้แค่ภาพเดียวนะครับเราก็ต้องสังเกตนะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นใหม่เนี่ยอาจจะประกอบแล้วก็พลาดทำชิ้นส่วนเสียหายได้นะครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าพอประกอบแล้วเนี่ยแชสซีจะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เริ่มแรกนะครับผมจะเริ่มจากตัวบังโคลนท้ายก่อน เห็นไหมครับตรงนี้เราก็จะสามารถใส่ไฟท้ายเข้าไป ไฟท้ายของรถจะเป็นในลักษณะนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะมันจะเป็นจุดล็อกของเขานะครับไฟท้ายใส่ไม่ยากนะ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ทั้งสองข้างนะครับ จะมีไฟท้ายมาให้นะ แชสซี herpa จะเสมือนจริงมากนะครับอันนี้ผมใส่ไฟท้ายเรียบร้อยแล้ว ใส่อีกข้างหนึ่งกัน โอเคครับไฟท้ายใส่เรียบร้อยนะ ต่อมาก็ จะมาดูแชสซีชิ้นส่วนที่เป็นด้านบนกันแชสซีจะมี2ชิ้นนะครับอันนี้บนอันนี้ล่างวิธีการสังเกตถ้าล่างเนี่ยจะเห็นนะชุดเฟืองท้ายอยู่นะอันนี้เป็นแชสซี10ล้อ2เพลานะก็จะมีชุดเพลาขับอยู่2ชุดนะครับ ต่อมาก็เป็นวิธีการ เอาตัวบังโคลนเนี่ยเข้าไปติดตั้งกับแชสซี ก็ง่ายๆครับจะมีเดือยอยู่2จุดนะ2จุดนี้แล้วก็เอาตัวบังโคลนเข้าไปใส่บังโคลนก็จะมีรูครับจะลงล็อกกันพอดีแล้วก็ใส่ประกบกันในลักษณะนี้ โอเคครับเราประกบกันเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ต่อมานะครับเราก็ใส่แชสซีชิ้นล่างเข้าไปแชสซีชิ้นล่างจะเป็นอันนี้ ให้เราสังเกตนะครับ จุดล็อกของเขาเนี่ยจะมีตัวเนี้ยเดือยโผล่ขึ้นมา อันนี้นะครับที่ขึ้นมาอันนี้เวลาเราประกอบกับแชสซีแล้วเนี่ย มันจะมาล็อกกันตรงจุดนี้ คนที่ไม่เคยประกอบอาจจะงงนะ ตรงนี้นะครับ จะล็อกกันตรงจุดนี้พอดีนะ วิธีการก็คือให้ใส่จากด้านท้ายเข้าไปก่อนเอาวันนี้ใส่เข้าไปตรงแชสซีจุดนี้ ไล่จากด้านท้ายไปด้านหน้านะครับ วิธีการก็ใส่ลงไปนะจะมีรูตรงนี้อยู่นะครับจะมีรูตรงนี้อยู่แล้วก็สอดชิ้นส่วนตรงนี้เข้าไประมัดระวังในการประกอบขั้นตอนนี้นะถ้าเกิดเรากดไม่ถูกเนี่ยชิ้นส่วนหักได้นะครับ โอเคครับพอเรากดเข้าไปแล้วของเขาจะลงล็อกนะ สังเกตไหมครับตรงจุดยึดแชสซีชิ้นล่างเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ละ ต่อมานะครับเราก็ค่อยๆกดไล่เข้าไปตรงนี้ก็จะมีเดือยล็อกอยู่ตรงชุดถังลมนะก็ค่อยๆกดไล่เข้าไปครับไล่จากด้านท้ายด้านหลังเนี่ยไปด้านหน้า ค่อยๆกดไล่นะครับ จนมาถึงด้านหน้า ด้านหน้าสุดนี่ก็จะเป็นจุดล็อกจุดสุดท้ายแล้ว เราก็กดเข้าไปครับ เขาจะลงล็อก โอเคครับ อันนี้แชสซีก็จะ ลงล็อกเรียบร้อยนะสำหรับ แชสซีแมน10ล้อ อันนี้ครับ ต่อมาเราก็จะมาใส่ตัวจานลากกัน จานลากของรถหัวลาก10ล้อจะเป็นจานลากแบบยาวนะ จานลากจะไม่เหมือนกับพวกรถหัวลาก6ล้อหรือ8ล้อนะครับ จะใช้คนละอย่างกัน จุดยึดของจานลากให้เราสังเกตบนแชสซีนะครับ จะจุดยึดนะ สังเกตนะ จุดที่1 จุดที่2 จุดที่3 จุดที่4 ของเขาจะมีเงี้ยงล็อกนะครับ จะมีเงี้ยงล็อกถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ย จะมีเงี้ยงล็อกอยู่4จุดพอดี ให้เราใส่จากด้านหลังก่อนนะ ด้านหลังแชสซีไปทางด้านหน้าเหมือนเดิม อันนี้นะครับ ผมก็จะทำการประกอบเข้าไปนะ ใช้ชิ้นส่วนนี้ครับ มันจะลงล็อกของเขาพอดี สังเกตไหมครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กดล็อกนะ เราสังเกตที่ชิ้นส่วนแชสซีก่อน ถ้าเกิดเราใส่ชุดจานลากถูกต้อง ด้านปลายตรงนี้จะไม่ล้ำออกมานะครับ มันจะเสมอกับขอบแชสซีพอดีเลยนะ จากนั้นเราก็ค่อยๆกดไล่เข้าไปครับ พอด้านหลังเข้าล็อกแล้ว เราก็มากดไล่ด้านหน้า กดตรงๆนะครับ เวลาล็อกก็จะมีเสียงในลักษณะนี้ โอเคครับ ในส่วนของจานลากผ่านไป ต่อมาก็มาใส่ในส่วนของตัวถังน้ำมันกับตัวท่อไอเสีย ของแมนก็เป็นลักษณะนี้นะ แมนนี่ถังน้ำมันกับท่อไอเสียเขาจะปั๊มตามแมนมาเลยนะครับ แมนยูโร5นะ อันนี้ ก็จะใส่ตรงจุดนี้นะครับ จะมีรูอยู่2รูนะ ก็ง่ายๆครับ กดเข้าไปเลย ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ถังน้ำมัน ในส่วนของแชสซีก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์ครับ สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์อันนี้จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราประกอบกับตัวหัวเก๋งนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะใส่เป็นอย่างสุดท้ายนะ ก็คือเราจะต้องเอาชิ้นส่วนหัวเก๋งชิ้นล่างใส่ลงไปก่อน ถึงเอาเครื่องยนต์ใส่ตามนะครับ ส่วนในคลิปเนี่ยผมไม่ได้สาธิตเรื่องหัวเก๋งนะ ผมก็จะใส่เครื่องยนต์เข้าไปเลย ก็ง่ายๆครับ จะมีรูอยู่2รูนะ ก็กดลงไปตรงๆนะครับ ก็โอเคครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับแชสซีแมน10ล้อนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันเนาะสำหรับการประกอบแชสซีครับ เผื่อไว้เป็นแนวทางครับผม สวัสดีครับ